เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับภารกิจ Monster Hunt นะครับเป็นภารกิจสุดท้ายละเป็น Fiery Muskie นะครับผมที่ St. Croix Lake โอเครับภารกิจกัน เงื่อนไขแรกเขาให้ใช้ Fire Opal Jerkbait นะครับแล้วก็ Fox Demon แล้วก็ Vampire หนู 3 ชนิดตก Muskie Demon อย่างละ 3 ตัวเท่ากับว่าต้องตก 9 ตัวใช้เหยื่อ 3 ชนิด โอเคครับ เราเซตเบ็ดเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเจอกันในบ่อ ด้วยความขี้เกียจวิ่งเนี่ย เราจะไปจุดเช่าเรือแล้วขี่เรือไปนะครับ ไปตีหัวเรือเหมือนเดิม มาถึงก็ปรับเวลาให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะขี่เรือไปตกนะครับ โอเค ไอพวก mark พวกนี้เป็น mark ของ Ghost Pike แล้วก็ปลาดุก demon เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Muskie Demon หน้าตาเป็นยังไงนะ เหยื่อหนักจัดเลยอะ เบ็ดเบอร์8ด้วยอะมันจะตัวเท่าไหร่วะ อุ้ยถูกตัวเลยครับทุกคน โคตรเบาเลย กินที่แรกนึกว่าไม่ใช่ กิโลวะ แดงแจ๋26 โลเองครับผม อ๋อพระเจ้ามีลายด้วย ขอดูตัวน้องหน่อย อ๋อเดือดผุดๆ เป็นลาวานะ มาแล้วครับตัวแรกด้วยเหยื่อ jerkbait นะ อันนี้ถูกตัวครับผม โอ้ยแรงอยู่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ แค่20ต้นๆนะ25 26แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่แหละ แดงโล่เลย ลาวา มีความเป็นแบบแมกมา26 กิโล เอ้า อ๋อ มันหลายสามชนิดนี่หว่า มัน Hellish Muskie แล้วก็Flame อะไรสักอย่างเนี่ย แฟซี่อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ Fire Muskie ครับ ผมมึงหลายชนิดขนาดนี้เลยมันแดงคนละแบบเหรอวะ อากินเห็นแสงก็ยังไม่ดีใจครับ ต้องดูชื่อมันก่อน อันนี้เหมือนแสงแบบเข้มกว่า น่าจะใช่ก็ได้ตัวนี้แสงเข้มมากเลย อาจจะเป็น Hellish หรือเปล่า Hellish Muskie หรือเปล่า มันเข้มกว่าเพื่อนเลยเนี่ย โอ้ถูกด้วยครับ นี่ชื่อมัน อ่านว่าอะไร เฟซี่ เฟรซี่ Muskie อะไรสักอย่าง ถือว่าถูกตัวที่สอง เฮ้ย ใช่ด้วย ครบแล้วครับผม นี่เมื่อกี้เป็นอะไรนะ Fire Opal Jerkbait นะครับผม เหยื่อแวมไพร์เข้าไวมากครับผมไม้แรกเลย นี่คือเหยื่อ vampire mouse นะครับ เป็นหนูแวมไพร์ แต่ประเด็นคือมันจะถูกสีถูกจุดหรือเปล่านะครับ ไอ้สีถูกแน่ ไม่ใช่ถูกแน่ดิ หมายถึงว่ามันเป็นปลาเพลิงแน่ แต่มันจะใช่Fire Muskie หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ ผมว่า ถ้า Fire Muskie จะแดง เอ้ยว่ะ ก็แดงนี่ว่ะ ถูกด้วย เอาถูกด้วยครับ <laughs> พูดเหมือนเห็นน่ะ นี่คือ Fire Muskie มันจะแดงแบบนี้ครับ แล้วไม่มีลายนะ ที่ตัวไม่มีลาย ถ้าเป็น muskie ธรรมดามันคือ clear muskie ครับ เป็น muskie ที่ไม่มีลาย โอเค ตัวแรกมาแล้ว ไปยืนหัวเรือตีตีอยู่ตรงแถวนั้นมันไม่กินนะครับ ก็เลยลองมาตีตรงท่าน้ำตรงนี้ดู ไม้แรกเข้าเลยครับ ระยะประชิดไอ้เหี้ยถูกตัวด้วย พูดไม่รู้เรื่องเลยเคี้ยวข้าวอยู่ขอโทษครับ <laughs> มาเล่นทีเผลอ ถ่ายตอนกินข้าวเลยประเด็นอะข้าวเต็มปาก <laughs> โอเคตัวที่สองครับผม มาแล้วครับทุกคนตัวสุดท้ายที่เราลอยคอและรอคอย สีสันใช่ด้วยครับเพราะมันแดงแจ๋และแดงส้มแดงเหลือง 7K เฮลลิตไอ้เหี้ย แดงแจ๋เหมือนกันครับผมแต่ไม่ใช่ สองไม้ติดไอ้เหี้ยจะถูกตัวไหมเนี่ย ดูสีมันทึบๆยังไงไม่รู้กลัวผิดแน่เลยเฮ้ยไม่ทึบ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  ขึ้นมาเป็นเฮลลิตอีกแล้วมึง ถ้าเฮลลิตจะมีลายนะครับเฮลลิตจะเป็นลายเสือปะ เฮ้ยเหมือนจะไม่มีลาย เย้เสร็จแล้วเว้ย นี่มันจะไม่มีลายมันจะเป็น clean แบบนี้ มันจะเป็น clear muskie นะจริงๆแล้วอะ โอเค Fire Muskie เสร็จแล้ว หนูแวมไพร์นะครับต่อไปจะเป็น Fox Demon ตัวนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ ตัวเบา เดี๋ยวดูที่ลายครับ อ๋อไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ใช่ด้วย เย้ แค่ตัวที่สองก็ดีใจแล้ว ลายเสือนะ ใช่ไหมทุกคน เบาๆ เบาๆ โคตรมีสิทธิ์ หุยใช่ด้วย โอ้ยใช่ด้วยเฮีย ดีใจก็ถูกหวยอีก นี่ครับตัวที่สามได้แล้ว โอ้ได้ยากมากผมจะบอกให้ แค่ Demon Frog ตัวเดียวนะครับ แล้วเอาไอ้ปลาไอ้เหี้ยเนี่ย สามตัวเนี่ย ผมใช้เวลา2 วันนะครับ2 วันจริงอะ เลิกงานแล้วมาถ่ายเลิกงานแล้วมาถ่ายอะ ไม่ได้สักที โอเค คนอื่นอาจจะได้ง่ายอ่ะแต่นะว่าได้ยากมากแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปส่งภารกิจกัน นี่ไงเสร็จแล้ว เราเอาทุกอย่างมาส่งที่นี่นะครับ ปลาทุกชนิดที่เราได้มา demon ปีศาจทั้งหลายเอามาส่งที่นี่แล้วเราก็จะได้คันเบ็ด ครับรอก ที่มีอักขระเงางาม ของ quest ฮาโลวีนเสร็จแล้วครับผมภารกิจMonster Hunt นะครับ ที่แรกนึกว่าให้เราเอาไปส่งที่ศิลาดูอินบ่อเวลหนึ่ง ไปดูที่บ่อเวลหนึ่งเอาศิลาไม่อยู่ ก็เลย มาตรงนี้ครับ บ่อ50นะ มาส่งที่นี่นะครับ อย่าลืม โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับผม